สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวอ้วนพากินนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันฮะ
พากูไม่ได้ไกลแดกก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไม่เอาไม่กินก๋วยเตี๋ยวกินที่อื่น
นี่ระดับช่องตัวอ้วนพากินแล้วไม่มีทางพาไปกินแบบว่าก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆ10 บาท 20 บาทไม่มี วันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามเบิ้ลเริ่มกันนะ
Okay.
อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ go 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 ไป เฮ้ย ไป ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าร้านเป็นยังไง ตามมาเลย และนี่นะคะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะมากินกันวันนี้ ต้องแอบบอกก่อนว่าเขามีนี่ด้วย
โห
ร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ถ้าใครกดทันกดเร็วกดดี ก็เข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะแต่ว่า
โครงการของใครอ่ะ
ตามนั้น <laughs> เรากดไม่ทันจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าใครกดทันก็ที่นี่ก็มีบริการให้ด้วยนะคะ
มีปลาด้วยอ่ะ
ไป นี่นะคะ คือเมนูของทางร้านมาดูว่ามีอะไรบ้าง มีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีพวกส้มตำยำลาบอะไรแบบนี้ ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยว เมนูทอดก็มี แต่ว่าวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> วิมีแบบอาหารตามสั่งด้วยนะกะเพราแล้วก็น้ำพี่คะเอาก๋วยเตี๋ยวค่ะ เอาเป็นชามใหญ่สุดเลย399มันกินได้กี่คนนะคะ7 ท่าน <laughs> ไม่เป็นไรเราไหว เอา ค่ะหมูค่ะ มันผสมได้ไหมคะ งั้นเอาผสมแล้วกันเปล่าค่ะ แล้วก็นมสด เอาเท่านี้ค่ะ เขาบอกว่าเขามีเส้นให้อยู่แล้วไม่ต้องเลือก นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรบ้าง งั้นระหว่างรอเนี่ยบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ย คู่กับผู้หญิงมันต้องทำอะไร ต้องทำอะไร คิดดิ
นอน
ไปนอนหมอน ไม่ใช่บรรยากาศสวยๆกับผู้หญิงก็ต้องถ่ายรูปเวลาเหลือๆอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปกันดีกว่าบรรยากาศอย่างนี้ไป ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ โคตรใหญ่ หมดไหม
หมด
เฮ้ยคือมันใหญ่มากอ่ะคือไม่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หน้ากู <laughs> คือมันใหญ่มากอ่ะใหญ่ใหญ่กว่าหน้า
โอ้โหเท่ากันนี่
อะไรวะ เราจะยกขึ้นมาให้ดูโอ้โหหนักมาก
โอ้ เออช่วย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 
ดูเทียบกับหน้าจากหน้าบานๆกลายเป็นเล็กไปได้นะคะ <laughs> ไม่ใช่กินลูกชิ้น ด้วยตะเกียบยักษ์โอ้ย
เฮ้ย ได้เหรอ
นี่แหละชามนี้กินคนเดียวสั่งแยกเอง ล้อเล่นแต่เขาบอกว่ากินได้7 คนแต่วันนี้เรามากันแค่4 คนมาดูกันว่าเราจะกินกันหมดไหม ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าในก๋วยเตี๋ยวชามนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือมีไข่ ลูกชิ้นยักษ์ ก็ยังมีลูกเล็กให้อีกพวกเนื้อสัตว์ต่างๆในนี้คือไม่มีเส้นนะมีแต่แบบว่าพวกเครื่องล้วนๆเลยอย่างที่พี่เขาบอกนะว่าคือจะให้มาทุกเส้นเลยนี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาลองชิมกันให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ
โอ้ย วิว
แป๊บนึงค่ะ ถ้ากล้องสั่นก็คือหิวนะ โอเค อร่อย คืออิ่มแล้วกินต่อไม่ไหวแล้วก็เหลือประมาณนี้ดู เนื้อก็ยังเหลือไม่ใช่ว่าจะเหลือแต่แบบว่าผักนะยังมีเนื้อเหลืออยู่บ้าง ชามนี้มันกินได้7 คนแล้วมันก็7 คนจริงๆเพราะว่ามันยังเหลือเรามาให้คะแนนก่อนดีกว่าอันนี้เราก็ให้8แอบหักที่คือแบบน้ำมันมันลอยเยอะไปหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบกินมันอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่ามันเลี่ยนยังไงก็ถ้าใครอยู่แถวดอนเมืองก็ลองมากินกันได้นะคะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามเบอร์เริ่มนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าอยากให้เราไปกินที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงบอกไว้ก่อนว่ารายการเราชามเล็กๆเราไม่ไปกินนะต้องใหญ่ๆแบบนี้เท่านั้นที่จะไปกินยังไงก็อยากให้ไปร้านไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ